มาจะหนูวันนี้เจ๊จะพาไปดูอีกหนึ่งบันทึกการเดิน roam ฉบับการกดโซโล่สไตล์เจ๊โดยในเกมนี้เจ๊หยิบ Minotaur มานะจ๊ะ ซึ่งพอเริ่มต้นเกมมาเราก็มาช่วยเฮลเคิร์ที่เป็นเลนกลางเนี่ยเคลียร์เลน แต่ก่อนที่จะเคลียร์ wave นั้นเจ๊กับเฮลเคิร์ก็ตัดสินใจที่จะรอซุ่มเพื่อที่จะดัก surprise mage ทีมฝั่งตรงข้าม และแม้ว่าจังหวะนี้จะไม่ได้ kill แต่พวกเราก็สามารถเคลียร์ wave ไปได้ ซึ่งหลังจากที่เคลียร์ wave กลางเสร็จปรากฏว่าป่ายังตี buff ฟ้าไม่เสร็จ เจ๊จึงแวะมาแท็ก EXP กับป่า จากนั้นจึงมุ่งหน้าไปตีดอกกระหล่ำที่เพิ่งเกิด แน่นอนว่าป่าทีมฝั่งตรงข้ามเองก็อยากได้ดอกกระหล่ำนี้ เจ๊เองจึงเก็บ skill หนึ่งเอาไว้ stun ขัดจังหวะไม่ให้อัลฟาลัดเอาดอกกระหล่ำไป แน่นอนว่าผลสุดท้ายทีมพวกเจ๊จึงได้ดอกกระหล่ำนี้มาครอบครองจ้าหนูหลังจากที่ mini fight ตรงนั้นจบลงเจ๊กับเฮลเคิร์ก็เลยช่วยกันเคลียร์เลนกลาง จากนั้นเจ๊จึงมุ่งตรงไปที่เลนล่างเพื่อที่จะไปช่วยเลน marksman โดยเวลามาถึงแล้วเจ๊ก็มักจะชอบยืนยึดอยู่ที่พุ่มนี้เพื่อเปิด vision เนื่องจากทำเลตรงนี้เป็นทำเลที่ดีมากเราคือตามปกติเวลาป่าที่ฝั่งตรงข้ามเขาฟาร์มเสร็จเขาก็มักจะชอบเดินผ่านตรงนี้มาเพื่อที่จะมา gank เลนล่างนะจ๊ะดังนั้นถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเตือนภัยให้เพื่อนได้หนีไปได้อย่างจังหวะนี้เองอัลฟาก็ gank เลนล่างไม่สำเร็จนะจ๊ะซึ่งด้วยความที่หลังจากนั้นเนี่ยเต่ากำลังจะเกิดแล้วทั้งสองทีมจึงเปลี่ยนทิศทางมุ่งไปที่เต่าเจ๊เองทีแรกไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเริ่ม fight ตรงนี้ไหมแต่พอเห็นสัญญาณแล้วว่าเพื่อนบอกให้ถอยเจ๊ก็เลยคิดว่าไม่บังคับ fight ตรงนี้ก็แล้วกันก็เลยถอยไปแต่ใครจะไปคาดคิดล่ะจ๊ะว่าหลังจากนั้นเฟรดดินจะเข้าไปเปิด fight แทนเห็นแบบนั้นเจ๊จึงรีบแงนเข้าไปช่วยเฟรดดินแทบไม่ทันโดยทีมฝั่งตรงข้ามเองก็ตรงเข้ามาช่วย save ป่าของตัวเองเช่นกันว่าแล้วไปมาตรงนี้นั้นจึงเกิดเป็น fight ใหญ่ขึ้นแทนจะเธอโดยจังหวะนั้นพอตลาดวายก็กลายเป็นว่าคลอสทีมเจ๊ไปพลาดท่าถูกปิด kill เป็น first blood ไปก่อนแต่อย่างไรก็ดีด้วยผลของ fight เมื่อครู่นี้จึงทำให้ทั้งสองทีมต่างก็ไม่รีบร้อนที่จะเปิดเต่าตัวนี้ ระหว่างนี้เองเจ๊จึงตรงไปช่วยเฟดรินตี buff ฟ้าซึ่งในตอนนั้นเองอลิสทีมเจ๊ก็เปิด vision ให้และทำให้พบว่าทีมฝั่งตรงข้ามกำลังตีเต่าอยู่แบบนั้นแล้วเฮลเคิร์จึงกดดับไฟและนั่นจึงกลายเป็นสัญญาณการเริ่มต้น fight ใหญ่ขึ้นเลยจ้ะหนู แต่ด้วยความที่ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะเวลานั้นมีแค่อัลฟากับ EXP lane อย่างเอสมารันได้อยู่ สุดท้ายแล้วพวกเขาจึงถูกทีมพวกเจ๊รุมปิด kill ไป แล้วหลังจากนั้น mage กับ roam ทีมฝั่งตรงข้ามจึงเพิ่งเข้ามาเติม fight ซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่สายเกินไปแถมยังกลายเป็นการเดินแหลมหน้าไปอีกด้วย แน่นอนว่าอีฟจึงตบท้ายความซวยนี้ด้วยการถูกเฮลเคิร์ดปิด kill ไปจากเธอ โอเคจ้าและด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงทำให้ทีมของโมเจได้เต่าตัวนี้ไปครอบครอง โดยพอจบ fight เต่างานนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะ gank เลนล่างกัน แต่ด้วยความที่จังหวะนั้นเมลิสายังมี ulti อยู่พวกเราจึงไม่สามารถ gank นางได้สำเร็จ เห็นแบบนี้แล้วเฟดดินจึงเปลี่ยนไปตีปูแทนส่วนเจ๊เองก็เดินไปเปิด vision ให้กับเพื่อน แล้วตอนนั้นเองด้วยความที่ยังมี ulti อยู่แล้วเจ๊เห็นทีมฝั่งตรงข้ามอยู่กันครบองค์ประชุมขนาดนี้เจ๊จึงปลด ulti เข้าไปเปิดไฟ พร้อมกันนั้นเองเฮลเคิร์ดก็ดับไฟเข้ามาเติมไฟและด้วยเหตุนี้จึงทำให้ป่าทีมฝั่งตรงข้ามกับ mage ก็ขิดไปในพริบตา ส่วนเมลิสาแม้จะรอดชีวิตแต่ก็อยู่ในสภาวะที่กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงผลสุดท้ายแล้วนางจึงถูกเฟดดินปิด kill ไปโอเคหนูทีนี้พอเรา gank เลนล่างเสร็จเราก็ย้ายไป gank เลนบนกันบ้าง โดยในตอนนั้นเองขณะที่ทีมพวกเจ๊กำลังรุมตีเอสมารันได้อยู่อีฟทีมฝั่งตรงข้ามก็พยายามจะเข้ามาช่วยเพื่อนจะหนูเพราะว่าด้วยความที่นาทีนี้ทีมพวกเจ๊ก็มารวมตัวกันครบสี่ว่าแล้วเจ๊จึงไม่รีรออีกต่อไปก่อนจะตรงเข้าไปแล้วทบ ulti เปิด fight แน่นอนว่าทีมฝั่งตรงข้ามเองก็พยายามจะสวนกลับอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายแล้วน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเพราะนางก็เลยถูกทีมพวกเจ๊รุมปิด kill ไปด้วยประการฉะนี้นี่เองซึ่งพอ fight นั้นจบลงก็เป็นจังหวะที่เต่าตัวใหม่เกิดขึ้นพอดีป่าทีมเจ๊เองจึงเริ่มตีเต่าเลยเจ๊เองก็เข้ามาคอยดูต้นทางให้กับเพื่อนซึ่งแน่นอนทางสะดวกขนาดนี้เฟดดินจะได้เต่าตัวนี้มาครอบครองอย่างง่ายดายก่อนที่เฟดดินจะฉวยโอกาสที่ฟอรินยังไม่ทันได้ตั้งตัวกระโดดเข้าไปเปิด fight ทีมเจ๊จึงเข้าไปเติมอย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถปิด kill ฟอรินไปได้แถมยังไม่วายสามารถส่งอีฟกับบอลทางลัดไปได้อีกด้วยและที่โคตรสวยยิ่งกว่าคืออัลฟาก็กระโดดเข้ามาพยายามจะเข้ามาช่วยเพื่อนนะจ๊ะสุดท้ายก็เลยถูกทีมเจ๊รุมกันปิด kill จ้าหนูบอกเลยว่าถ้าต้นเกมมันเล่นได้ดีแล้วเนี่ยกลางเกมไปมันก็จะเริ่มเล่นได้ง่ายอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยดูเลเวลระหว่างฮีโร่ของทีมฝั่งตรงข้ามกับทีมเจดียิ่งพอเกิด
ตัวอย่าง
fight นี้แล้วพบว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยแพ้ fight แบบรัวๆเจ๊เองจึงรู้ตัวแล้วว่ายังไงเนี่ยทีมพวกเจ๊เนี่ยน่าจะชนะในเกมนี้แน่เพียงแต่พวกเราจะต้องระวังจังหวะเล่นพลาดคือต่อให้เกมนำสักแค่ไหนแต่ถ้าเกิดประมาทแล้วเข้าไปแบบทยอยตายขิดทีละหนึ่งอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเกมพวกเราก็จะถูกพลิกอยู่ดีดังนั้นแล้วไม่ว่าเกมจะนำสักแค่ไหนพวกหนูก็อย่าเพิ่งวางใจนะจ๊ะและด้วยเหตุนี้เองทีมพวกเจ๊จึงไม่ฝืนที่จะตีบ้านของทีมฝั่งตรงข้ามโดยพอหลอดเกิดขึ้นพวกเราก็ตรงมาเอาหลอดก่อนแล้วพอได้หลอดปุ๊บงานนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะขึ้นบ้านอย่างทีมฝั่งตรงข้ามได้แล้วหรือยังแน่นอนว่างานนี้ทีมฝั่งตรงข้ามเองก็พยายามจะกันบ้านของตัวเองอย่างเต็มที่เจ๊เองตัดสินใจฉวยจังหวะนี้กระโดดเข้าไปเปิด
กล่าว
ulti เพื่อขัดขวางไม่ให้ทีมฝั่งตรงข้ามเข้ามาตีหลอดเองก็รีบเข้ามาช่วยเคลียร์
โดยคลอส
wave เพื่อปล่อยให้หลอดมัน run เข้าไปอยู่ที่หน้าบ้านอย่างทีมฝั่งตรงข้ามซึ่งในขณะที่เพื่อนนัว fight กันอยู่นี้เจ๊กับคลอก็พยายามจะเข้ามาตีบ้านใหญ่
แต่อย่างไร
ก็ดีดูเหมือนทุกอย่างจะยังไม่เป็นใจผลสุดท้ายแล้วพวกเราจึงยังไม่สามารถขึ้นมาอย่างกับทีมฝั่งตรงข้ามได้แต่ถามว่าหนักใจไหมก็ยังไม่หนักใจเนื่องจากว่าทีมฝั่งตรงข้ามเองตอนนี้ก็ไม่เหลือป้อมแล้วจ้ะเธอจ้ะหนูอย่างที่เห็นเลยนะว่าตอนนี้ป้อมทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยแตกทั้ง3ทางแล้วอยากกระนั้นเลยทีมเจ๊จะรอช้าอีกต่อไปทำไมยิ่งตอนนี้ยังมีเจ๊กับคลอสอยู่อีกด้วยแถม wave creep ตอนนี้ดันสูงทั้ง3ทางแล้วจ้าว่าแล้วทีมเจ๊จึงตัดสินใจที่จะขึ้นมาอย่างกับทีมฝั่งตรงข้ามไม่ได้โดยในจังหวะนี้อย่างที่เห็นเลยนะจ๊ะว่าพวกเราไม่ได้มุ่งตรงไปที่การ kill แล้วแต่เป็นการตีบ้านใหญ่ของทีมฝั่งตรงข้ามต่างหากและสุดท้ายแล้วทีมเจ๊ก็เลยสามารถขึ้นมาอย่างทีมฝั่งตรงข้ามได้และกลายเป็นฝ่าย victory ไปด้วยประการฉะนี้นี่เองจ้ะเธอโอเคแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์นะจ๊ะที่เจ๊ได้ดาวมาอีกหนึ่งดวงแต่จะว่าไปก็ใจหายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอีกไม่กี่วันเราก็จะ re-rank อีกแล้วแต่ช่วงท้ายซีซั่นสถานการณ์ของหนูๆเป็นยังไงกันบ้างมาอัปเดตให้เจ๊รู้กันหน่อยแล้วทุกคนแล้วเจ๊จะรออ่านนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า bye bye